วันนี้พี่โมมีเทคนิคดีๆในการสร้างความมั่นใจให้สาวๆวัย 40 บวก ทำยังไงใช่ไหมคะ ไปฟังกันค่ะ มีข้อแรก มีข้อเดียว มีสิ่งเดียว ถ้าคุณทำได้ทุกอย่างก็ง่ายเลย คุณต้องรักตัวเองค่ะสาวๆ รักตัวเองยังไง อันนี้เรามาฟังกันค่ะ ข้อแรกเลย คุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีพลังบวก คือไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนที่คิดดี ทำดี คุยแต่เรื่องดีๆ หาแต่เรื่องดีๆ แล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ข้อ 2 คุณต้องหาเวลาดูแลตัวเอง อย่าเอาเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงไปทุ่มให้คนใดคนหนึ่ง คุณต้องเจียดเวลาเพื่อที่จะมาดูแลตัวเองด้วย ข้อ 3 อย่าฝืนใจตัวเอง ชอบอะไรทำอันนั้น ไม่ชอบอะไรไม่ต้องทำ อย่าฝืนใจตัวเอง ข้อ 4 คุณต้องสร้างกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองด้วยการซื้อของขวัญ อย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอาง เพราะว่าความสวยความงามเป็นของคู่กันกับผู้หญิงเรา ข้อ 5 ถ้าคุณคิดว่าคุณมีข้อบกพร่องตรงไหน ปิดจุดนั้น ถ้าคุณไม่มั่นใจในรูปร่างสรีระตัวเอง ก็ออกกำลังกาย ถ้าคุณไม่มั่นใจในน้องสาวว่ามันหลวมโบมันมีกลิ่น ก็จัดการมันซะ ด้วยการหาอะไรมาทาน ด้วยการที่ทำให้มันฟิตปั๋ง มันมีวิธีการเยอะแยะมากมาย แล้วพี่โมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่โมเล่ามา คือการสร้างกำลังใจให้ตัวเอง สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วเมื่อคุณมีสิ่งนั้น ผู้ชายเขาจะรู้เขาจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แล้วพอถึงวันนั้นคุณจะเป็นคนเลือกว่าจะอยู่หรือไป ไม่ใช่เขาละ ไม่ใช่ผู้ชายละ ถ้าคุณมีความมั่นใจมากพอ คุณก็ไม่ง้อ ถ้าเขาจะเดินจากไป คุณก็ไม่เสียใจ ถ้าเขาจะต้องไปจริงๆ ขอให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆ สร้างกำลังใจให้ตัวเอง สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ทุกคนต้องทำได้ เชื่อพี่โมนะคะ